อย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้น เขารู้สึกปวดท้องแปล๊บขึ้นมาอย่างรุนแรง ราวกับมีใครเอาตะขอเบ็ดมาขยุ้มหัวใจของเขา ปวดท้อง ปวดท้องเว้ย ปวดท้องจัง เขาล้มลงดิ้นทุรนทุรายกลางบ้านของเขา ปากของเขาเริ่มอาเจียนเป็นเลือดออก ราวกับไก่ที่ถูกตบเบ็ด นายเกิดรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างค่อยๆ ลากลำไส้ของเขาออกมาทางปาก ความเจ็บปวดนั้นแทบทำให้เขาขาดใจตาย นางสายตกใจสุดขีด รีบพาสามีไปหาหมอ